พี่ๆนักข่าวก็มาช่วยเก็บภาพนะครับเก็บภาพที่ครับท่านอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะครับ และอนุพงษ์นาคำนะครับพะเยาเขตหนึ่งนะครับ มาพบปะพี่น้องครับและมาสักการะบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนงามเมืองครับ เราครับมาให้การต้อนรับนะฮะท่านนะครับและก็นะครับแม่ ศักดิ์สิทธิ์นะ วันนี้เราภูมิใจนะครับใช้เพียงแค่สองสัปดาห์นิดๆนะครับตั้งจะเกิดขึ้นแล้วครับครับก็ขอให้ทุกท่านไปใช้แรงทุกคนครับ ขอบคุณครับ
ปอหนูแรกมาคนนึง เยี่ยมเยี่ยม
เอาละครับแล้วเดี๋ยวรถรถสื่อจะ
สวัสดีครับ มาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีครับอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะครับมาคารวะพี่น้องชาวพะเยาทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ ที่ที่สำคัญพ่อแม่พี่น้องครับ ท่านอดีต รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาครับท่านการจังหวัดพะเยาครับวรรณศักดิ์คุณมีตระกูลครับ
และประสบความสำเร็จ ขายนั้นสามารถที่จะอยู่ในระบบเศรษฐกิจที่มีการหมุนเวียน นี่จะทำเป็นเรื่องเร่งด่วนการ เป็นการให้เงินแปดร้อยบาทให้กับผู้ถือบัตรทุกคนประชาชนบริหารจัดการกันเอง นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของนโยบายครับที่สำคัญไม่แพ้กันครับก็คือ เราจะว่าเมื่อเลือกตั้งไปแล้วไม่เกิดปัญหารู้จักใครในจังหวัดอื่นถ้าอยากไปช่วยกันแก้จน
การเนี่ย ท่านมุ่งเน้นอะไรบ้างครับ
คือเรื่องใหญ่ที่สุดของที่นี่ก็เหมือนกับที่อื่นนะครับคือเรื่องปากท้อง เพราะฉะนั้นเร่งด่วนที่สุดก็คือเรื่องการฟื้นเศรษฐกิจ ซึ่งประชาธิปัตย์มีนโยบายประกันรายได้ที่เป็นรูปธรรมมีกลไกที่ชัดเจนแล้วก็สามารถดำเนินการได้ทันทีในการที่จะฟื้นเรื่องของรายได้ของเกษตรกรนะครับเราก็จะขยายไปส่วนของแรงงานด้วยนะครับในส่วนของบัตรสวัสดิการเนี่ยจะมีการปรับปรุง เพื่อที่ให้เงินเนี่ยสามารถที่จะหมุนเวียนในชุมชนได้อย่างแท้จริงนะครับจากนั้นเนี่ยการพัฒนาศักยภาพของแต่ละจังหวัดเนี่ย ผู้สมัครของเราในแต่ละจังหวัดเนี่ยก็จะมีวาระที่จะผลักดันอยู่นะครับพะเยาเองก็มีเรื่องของการที่จะพัฒนาเรื่องการท่องเที่ยวนะครับที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ย ไม่ผ่านไปเฉยๆนะครับมาถ่ายรูปกว้านพะเยาแล้วก็ผ่านไปเฉยๆแต่ว่าจะมาทำกิจกรรมแล้วก็สามารถที่จะมาใช้จ่ายหรือว่าสร้างฐานเศรษฐกิจในด้านการท่องเที่ยวที่นี่ได้ด้วยครับ
ท่านคะเลือกตั้งครั้งนี้จะเข้าร่วมรัฐบาลแน่นอนใช่ไหมคะ
เลือกตั้งครั้งนี้ตั้งใจเป็นแกนนำรัฐบาลครับต้องไปถามใครว่าสนใจจะร่วมกับเราบ้างครับ
ท่านคะล่าสุดศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบพรรคไทยรักษาชาติแล้วก็ตัดสิทธิกรรมการบริหารสิบปี ตรงนี้มองว่าการแข่งขันทางการเมืองจนถึงจุดเลือกตั้งจะเปลี่ยนไปไหมคะ
เอ่อ จริงๆแล้วเราก็ถือว่าเป็นไปตามกระบวนการนะครับแล้วก็คงต้องไปดูอีกทีว่าใน พื้นที่ที่ไทยรักษาชาติลงสมัครจะมีผลกระทบอย่างไร นะครับเพราะว่าในหลายพื้นที่เนี่ยไทยรักษาชาติก็ไม่ได้ลงอยู่แล้วนะครับผมว่าจะหนักไปเนี่ยที่ที่ผมสังเกตดูก็อาจจะเป็นภาคใต้นะครับซึ่ง ไม่แน่ใจว่าจะมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหน
ครับ